เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับเป็นบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีมากร่มรื่นตัวบ้านก็สวยกิ๊บเลย วิวดีทำเลดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวพื้นที่เยอะครับทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลากันได้สบายๆ มีพื้นที่เหลือเยอะนะครับมีเพื่อนบ้านมองเห็นกันไม่เปลี่ยวน้ำไฟสะดวกเดินทางสะดวกสบายครับ บรรยากาศดีตัวบ้านสวย เจ้าของต้องการขายครับลดราคาด่วนๆเลยครับแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังด้วยนะครับแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังเลยทีเดียว คุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแปลงนี้ พื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับพร้อมบ้านขายในราคาเพียงแปดล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองที่แปดไร่กับบ้านสวยหนึ่งหลังครับ มีสองห้องนอนนะครับบ้านสองชั้น สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องเก็บของแล้วมีห้องตัดผมชายให้ด้วยครับไปสานต่อกิจการกันได้ ติดฝ้าเพดานสวยหรูครับ มี ส่วนที่เป็นที่นาสามไร่ครับบ่อเลี้ยงปลาสองไร่ ที่บ้านใช้น้ำบาดาลตัวบ้านเพิ่งสร้างได้แค่สามปีกว่าเท่านั้นเอง มีบ้านเลขที่พร้อมครับอยู่ในอำเภอฝางจังหวัดขอนแก่น สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ บ้านสวยพร้อมอยู่ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีนะครับห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้พร้อม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ